ทางโน้น ท่านแม่ทัพภาค2ท่านแม่ทัพภาค1ครับปิดก็ปิดเหมือนกันไปเลยครับ ปิดยาวไปเลยครับ อย่างน้อยไม่ต้องให้มันแดก เงินรายได้จากบ่อนไม่ต้องให้มันแดก ปิดไปไม่ให้น้ำมันออกไป 6-7 วันเนี่ยเริ่มเดือดร้อนแล้วเดือดร้อนแล้ว นะครับ และผมก็เห็นด้วยกับดุลพินิจของท่านนะ ถ้าถือพาสปอร์ตมา หรือใบญาติที่เข้ามาทำงานที่ไทยก็ ให้เข้ามาทำงานไทยได้นะครับ เย็นจะกลับไปห้ามซื้อของติดไป นะครับห้ามซื้อของติดไป นะครับให้เข้ามาแต่ตัวมาทำ นะครับ ทำไมทหารเขาต้องทำอย่างนี้ครับ ท่านทราบไหมครับโอ้มาคิดแล้วครึ้มนะครับ เขาปิดไม่ให้คนไทยข้ามไปครับ ข้อมูลที่ส่งมาให้ผมเนี่ย แถวช่องบกแถวภาคอีสานเราเนี่ย รถกี่คัน ที่เขมรยกเข้ามาชิดชายแดนไทย ยันมอเตอร์ไซค์นะครับ ยันมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของแม่ค้า ที่เอามาขายให้ทหารเขมร เขาพลอตจุดเข้าไว้หมดแล้วครับ ทหารเขมรคุณรู้ไว้ซะด้วย ปืนใหญ่ รถ บรรทุกจรวดคุณจอดอยู่ตรงไหน ยันรถจี๊ปของนายทหารคุณ รถบรรทุกคุณจอดอยู่ตรงไหน ยันมอเตอร์ไซค์ แดงหัววาบวาบอยู่แล้ว รายงานเพิ่มเติมมานะครับ เห็นยันรถแม่ค้า ที่ขับซาเล้งไปขายของ ให้พวกทหารเขมร นะครับ แล้วมึงจะรอดไหมเนี่ย แต่ไม่ต้องทำตามขั้นตอน กลัวเขาว่า จากเบาไปหาหนักแล้วครับ หากมันบุกเข้ามาปะทะกันจริงๆเอาให้แม่นหนักสุดๆไปเลยเครื่องบินลบขึ้นไปเลยพลอตจุดมันพลอตหมดแล้ว กำหนดด้วยเรดาร์อยู่แล้ว นะครับพรึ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 บไปหมดเลยนะครับ อย่าไปแย่เสือหลับ ไทยรักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด ที่ออกมาพูดบอกอย่างเงี้ยที่จริงยังไม่พูดนะ สงสารแม่ค้า นะครับ ไม่ต้องไปขายแล้วแม่ค้า นะครับ จะไปขาย ไก่ย่างส้มตำ ของใครเบ็ดเตล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของเรานี่แม่ค้าขึ้นไปขายไม่ได้นะทหารห้ามนะแต่ทางโน้นแม่งไปขายยันเหล้าเลยนะครับ แอบลักลอบขายกันอะไรกันนะครับ เดี๋ยวจะพลอยซวยไปด้วยแล้ว จะบอกว่าประเทศไทยโจมตี พลเรือน <laughs> มันไม่รู้หรอกครับ ระเบิดไม่มีตานะครับทิ้งไปจะไปโดนใครบ้างครับ โอ้การข่าวทางไทยดีมากครับ รู้ยันมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงไหนฮะ นะครับ ก็มีทหารเขมรบางคนยังคึกอยู่ไง มันมีอาก้า มี RPG มันคิดว่าทหารไทยจะ เอา M16 อาก้า RPG ไปสู้กันอันนั้นมันมวยมันต่อยกันนะครับ ระวังมึงดูนอนหงายท้องแบบนกกระแตแต้แวดไว้เลย นกกระแตแต้แวดมันดูบนฟ้าอย่างเดียวครับ มันกลัวฟ้าจะถล่ม ถ้าเครื่องบินแฟดมาเนี่ยมึงหนีไม่พ้นครับ ไอ้คูเลตที่มึงขุดเข้าไว้เบิร์มที่มึงทำเข้าไว้เนี่ยไม่พ้นครับ ไม่พ้น มานับตัวเลขกันดีกว่า ว่ามันจะจบด้วยเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ ว่าจะประมาณ 1,507 คนหรือ 1,506 เอาเถอะ ของเราเนี่ย ถ้าไม่ได้ใช้ผมพูดว่าไม่ได้ใช้เทคโนโลยีนะครับ ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเนี่ยมองด้วยตาและกล้องส่องทางไกลแบบโบราณเนี่ยเราก็ตรวจการหน้าได้ดีแต่มันมีป่ามาบัง แต่เดี๋ยวนี้เรามีเครื่องมือที่ทันสมัย เขมรก็อาจจะมีก็ได้นะครับ ที่จริงกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็น่าจะ ใช้เครื่องมือพิเศษเข้าไปช่วยทหารนะ จริงๆท่านผู้บัญชาการทหารบกครับท่านแม่ทัพปูครับท่านพนาครับ ขอ ไอ้เม่นขาวก็ได้ครับอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงนะขอเครื่องมือพิเศษของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดไปตั้งตรงนั้นเลย นะครับ ไปตั้งที่นั่นเลยนะครับ แล้วก็ภาษาเขมรนี่เรามีล่ามแปลอยู่แล้วนะครับ เข้าไปทำงานครับ แต่เครื่องมือของท่านผมก็คิดว่าทางสรพ.ก็อาจจะมีอยู่แล้ว แต่เราเอา ของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยมีอยู่5ตัวเนี่ยเอาไปเสริมด้วยนะครับ ไปเสริมด้วยไปเสริมแนวชายแดนด้วยนะครับผมใช้คำว่าเครื่องมือพิเศษนะครับ ไปช่วยกันฮะยามนี้ต้องไปช่วยกันนะครับ เราจะรู้หมดรู้เขาแต่เขาไม่รู้เรา รู้เขาแต่เขาไม่รู้เราครับ เขาเองไม่ได้มีความพร้อมครับตอนนี้นะการติดต่อสื่อสารนะแต่ละหน่วยเนี่ย แม่นยังเรียกติดต่อกันไม่ได้เลยนะครับวิทยุก็ใช้วิทยุห่วยๆเหมือนให้มดดำมดแดงไม่ใช่เครื่องทรังอะไรนะฮะ เหมือนกับไอ้วิทยุที่ใช้กันทั่วๆไปอะฮะ เครื่องละ1,000 กว่าบาทอะไรอันนี้ยังติดต่อกันไม่รู้เรื่องนะครับเนี่ยมันยังติดต่อกันไม่รู้เรื่องนะครับยังติดต่อกันไม่ได้นะครับ และก็ใจไม่ดีครับเนี่ย เข้าใจไม่ดีครับเพราะเขารู้ว่าต้องโดน เหมือนกะเหรี่ยงรบกับพม่าแหละครับ ถ้าปะทะกันด้วยปืนเล็กเนี่ยกะเหรี่ยงไม่กลัว นะครับ เอาเฮลิคอปเตอร์มา กะเหรี่ยงก็ยิงด้วย RPG นะครับ แต่เวลาเครื่องบินรบมานี่กะเหรี่ยงแย่กะเหรี่ยงก็วิ่งหนีเข้าไทย แต่มึงจะวิ่งหนีไปไหนเนี่ยเขาดักหน้าดักหลังเข้าไว้อย่างเงี้ยจะวิ่งหนีเข้าไทยก็ไม่ได้ นะครับจะวิ่งกลับประเทศตัวเองก็ลำบาก ฮุนเซนคิดดูดีๆก็แล้วกัน นะ ตะแบงไปได้ไม่กี่วัน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะ ผมมองว่าที่เขาทำท่าตะแบงมาอย่างเงี้ยนะครับ ทำยกกำลังมาประชิดให้คนไทยเนี่ย เบนความสนใจมาอยู่การรุกรานแนวชายแดนนะครับ เบนความสนใจ คนในประเทศให้มา มุ่งเป้าที่ บริเวณแนวชายแดนนะครับ กอกูดไม่ต้องไปพูดถึงแล้วครับไม่มีทางยอมแล้วครับไอ้เหี้ยแค่มึงมาเหยียบช่องบกเนี่ยก็คนไทยรวมหัวกันอย่างนี้นะครับ รวมหัวกันคนไทย บางทีก็อาจแบ่งเป็นแดงเป็นเหลืองเป็นน้ำเงินเป็น สลิ่มเป็นส้มแต่เวลาถึงเวลาที่ใครมารุกรานและคนไทยไม่มีเหลืองแดงส้มนะครับ คนไทยรวมหัวกัน ดีผมก็เสนอมาตั้งนานนะครับตั้งแต่เริ่มต้นวันที่3ที่4แล้วครับว่าต้องปิดด่านครับการเจรจาต่อรองเราจะเพิ่มอำนาจในการเจรจาต่อรอง นะครับ ไม่ต้องไปรอคุยไอ้ JBC วันที่14อะไรแล้วครับ นี่วันที่7อีก7วันนะครับ ปิดด่านก่อนอย่าให้น้ำมันออกนะครับให้แม่ไม่มีน้ำมันใช้ไปก่อนนะครับ เขาก็ซื้อได้คุณจะไปซื้อจากเวียดนามก็ได้ ไม่เป็นไรครับ แต่ขลุกขลักก็แล้วกันนะครับ แล้วต่อไปเนี่ย ไม่ต้องไปคุยกับเขาครับ ให้เขาพร่านมาคุยนี่ ให้พร่านมาคุยที่ประเทศเรานี่ นะครับ